รับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้า สี่เหรียญ สี่หมื่น บาทใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้เป็นการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องการเกิดกับเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่ระลึกครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านเอามาขายผมครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านเอามาขายผมครับสี่เหรียญนี้จ่ายเงินสดถึง สี่หมื่น บาทครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญสิบบาทสี่เหรียญนี้ขายได้ถึง สี่หมื่น บาทใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านเคยมีเคยเห็นรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่กิติครับสวัสดีพี่มิตรฮะสวัสดีพี่สาวครับสวัสดีพี่กัลยาครับสวัสดีพี่ใหม่ฮะสวัสดีพี่ธินกรสวัสดีพี่ๆ FC แฟนตัวยงทุกท่านเลยครับใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมครับวันนี้ครับบ้านใดครับมีเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องครับเครื่องกระเบื้องคือแบบนี้ฮะนี่เพื่อนๆดูนี่ตามมือผมเลยนี่เครื่องกระเบื้องไม่ว่าจะเป็นถ้วยโถโอชามนะครับชามแบบนี้ชามฝาแบบนี้นะครับถ้าเป็นสภาพสมบูรณ์เนี่ยใบหนึ่งนะครับต้องบอกเลยนะสตาร์ทที่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งถึงหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับใครมีพวกถ้วยชามพวกนี้ถ้วยชามกาน้ำชาครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ย้ำนะไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่สภาพสมบูรณ์ครับรับซื้อขั้นต่ำหนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าไม่สมบูรณ์มีแตกมีร้าวมีหักราคาพวกนี้ลดลงเป็นอย่างมากนะเหลือใบหนึ่งหลักพันนะครับใครมีพวกกาน้ำชาพวกนี้นะมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่ลุงรัศมีครับสวัสดีพี่วินัยครับมาครับสวัสดีพี่กัญญาวีสวัสดีพี่เลิศรักครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีบ้านใดครับมีเครื่องเงินครับเครื่องเงินแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินครับหรือว่าจะเป็นเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้บอกเพื่อนๆเลยผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนี่นี่เครื่องเงินแบบนี้ขันถมทองแบบนี้รับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนสามารถ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้ครับใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านจะใช้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะไม่ต้องไปกู้นะครับดูนิดนึงนะดูพวกนี้นิดนึงของเก่าอยู่ที่อยู่ตามบ้านของท่านอาจจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านให้ท่านไปทำธุรกิจได้เลยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาจ้ะบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นพระบูชาไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับนี่แบบนี้ฮะผมยินดีรับเช่าเลยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับหรือพระบูชาที่อยู่ตามหิ้งของท่านนะใครมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วลองส่งมาครับไปจ้าไปจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับแชร์หรือยังแชร์หรือยังวันนี้มีอะไรมาให้ดูก่อนอื่นนะครับดูอันนี้ก่อนก่อนอื่นดูอันนี้ก่อนจ้ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าเป็นเหรียญที่ผลิตมาโคตรเยอะเลยเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนเยอะมากๆครับแต่พี่ๆหลายๆท่านไม่เคยสังเกตเฮ้ยไอเหรียญบาทแบบเนี้ยมันมีอยู่จริงนะและมันสามารถขายได้จริงบาทเดียวแลกหนึ่งหมื่นบาทเดียวแลกหนึ่งหมื่นสวัสดีพี่อาวุธครับสวัสดีพี่โซครับหนึ่งบาทแลกหนึ่งหมื่นเห็นไหมเพื่อนๆไอ้หนึ่งบาทแลกหนึ่งแสนใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้ปีสองห้าศูนย์ห้ารบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้กดเก้ามาครับมาใครเคยมีใครเคยเห็นใครอยากรู้กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองห้าศูนย์ห้าอันละหนึ่งแสนอันละหนึ่งแสนบาทครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับ FC จากสระบุรีฮะ สวัสดี FC ทุกพื้นที่ครับมาครับเรามาเริ่มดูกันนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนเยอะมากๆครับแต่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี้ ไม่เคยสังเกตจริงๆครับไม่เคยสังเกตจริงๆว่าเฮ้ยมันมีไอเหรียญแบบนี้ด้วยใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับมามามาเราจะได้เดินทางไปพร้อมๆกันครับขอบพระคุณครับพี่เลิศรักขอบพระคุณพี่โซครับไปครับหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าตราแผ่นดินดูให้เป็นปีสองห้าศูนย์ห้าก่อน ดูให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าแล้วดูที่ยอดเจดีย์ตรงนี้ครับ ดูที่ตราแผ่นดินตรงนี้ถ้ายอดของตราแผ่นดินอันนี้ชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้ผมรับซื้อนะหนึ่งบาทแลกหนึ่งแสนฟังไม่ผิดแน่นอนครับหนึ่งบาทแลกหนึ่งแสนเหรียญนี้คือเหรียญหนึ่งบาทที่ออกมาเป็นตัวอย่างผิดผลิตออกมาเป็นตัวอย่างหรือว่าเหรียญ pattern และได้หลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนครับพลิกกลับมาอีกหนึ่งด้านของเหรียญตราแผ่นดินครับคำว่ารัชกาลที่เก้าจะอยู่ด้านบนเพื่อนๆพี่ๆดูนะคำว่ารัชกาลที่เก้าจะอยู่ด้านบนภูมิพลอดุลยเดชจะอยู่ด้านล่างพระพักเนี่ยจะไม่เหมือนกับเหรียญแบบปกติทั่วไปแต่ลักษณะของเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้มันมีลักษณะที่เหมือนกันใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้แล้วยอดเจดีย์ของตราแผ่นดินตรงนี้ ชี้ไปที่ยอยักษ์ครับชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้หนึ่งบาทแลกหนึ่งแสนบาทครับ capture ครับ capture ครับ capture เก็บไว้ดูครับเหรียญบาทแลกอันละแสนเหรียญหนึ่งบาทขายได้อันละหนึ่งแสนครับ capture เก็บไว้ดูครับ capture เลยจ้ะ capture เลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วก็ทักทายหน่อย มาครับมาครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดห้ากดหัวใจรัวๆมาครับเราจะได้ไปอันอื่นต่อ capture แล้วกดห้ากดหัวใจรัวๆมาครับ มาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญห้าบาทครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่ออกใช้ในชีวิตประจำวันวันก่อนหยิบปีสี่สิบมาให้เพื่อนๆดูแต่บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยไม่ใช่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบปีเดียวที่ขายได้ปีนี้ก็ขายได้เหมือนกันครับปีนี้ก็ขายได้เหมือนกันนี่คือเหรียญห้าบาทครับรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกฟังให้ดีครับใครมีเหรียญห้าบาทแล้วเป็นปีนี้ คือปีสองห้าสี่หกอ่าเดี๋ยวขยายก่อนคือปีนี้ครับคือปีสองห้าสี่หกใครมีปีนี้ผมรับซื้อใครที่มีเหรียญห้าบาทปีนี้ ปีสองห้าสี่หกผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญสภาพสวยเจ็ดร้อยหนึ่งเหรียญสภาพสวยเจ็ดร้อยสวัสดีพี่สิริภพครับ FC จากนิวยอร์กครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาใครที่มีเหรียญห้าบาทหยิบขึ้นมาดูก่อนจะหยิบใช้หยิบขึ้นมาดูครับถ้าของทุกท่านเป็นปีตามนี้คือปีสองห้าสี่หกแบบนี้เอามาขายผมเอามาขายผมครับหนึ่ง ห้าบาทแลกเจ็ดร้อยบาทครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์เลขสี่หกให้ผมเลยครับใคร capture แล้วพิมพ์เลขสี่หกให้ผมเลยครับมีคนบอกว่าไม่เชื่อนะมีคนบอกว่าไม่เชื่อนะผมละงงเหมือนกันไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูนะครับไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูนะครับมาครับสวัสดีพี่สจปิยราบแจ่มจันทร์ครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครรู้แล้ว capture แล้วพิมพ์เลขสี่หกแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ มาจ้ะเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเหมือนหนังสือเรียนนะอ่านทุกวันนะครับดูทุกวันความรู้ที่มอบให้มันจะซึมเข้าไปข้างในความรู้ที่มอบให้ครับมันจะซึมเข้าไปข้างในครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับนี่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 ขอชี้แจงไอพี่คนนี้หน่อยนะขอขอจิ๊ดเดียวจิ๊ดเดียวคนที่ชื่ออะไรเนี่ย อรวรรณเข็มเพชรไม่เชื่อครับนี่นี่พี่จ๋าพี่อรวรรณเข็มเพชรนะโอ้โหนี่ชื่อดีไอ้นามสกุลดีนะนามสกุลเข็มเพชรเนี่ยนี่นะพี่อรวรรณเข็มเพชรครับไม่เชื่อไม่ต้องดูกดออกไปจากที่นี่ไม่เชื่อไม่ต้องดูอย่ามาให้อายครับอย่ามาให้อายนะที่นี้ระวังจะโดนทัวร์ลงระวังจะโดนทัวร์ลงนะครับพี่อรวรรณครับไม่เชื่อไม่ต้องดูกดออกไปจากเพจผมกดออกไปจากเพจผมครับไม่เชื่อไม่ต้องดูเลยมาอันดับต่อไปครับมีอะไรไหมเพื่อนๆดูนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทใครเคยเห็นเหรียญหนึ่งบาทขายได้อันละสามร้อยบ้าง ใครเคยเห็นเหรียญหนึ่งบาทที่เราใช้ขายได้อันละสามร้อยบ้างครับ มาครับมาครับมาครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับมาครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆนะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับแต่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านครับไม่เคยสังเกตจริงๆไม่เคยสังเกตจริงว่าเฮ้ยไอเหรียญบาทแบบนี้แม่งขายได้มันขายได้จริงนะมันขายได้นะครับอันหนึ่งสามร้อยบาทดูให้ดีดูให้ดีพี่อาวุธบอกว่าเอาอีกแล้วพอดีขอชี้แจงหน่อยครับพี่อาวุธครับมันเห็นแล้วมันหงุดหงิดจริงๆอะพี่ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าไม่อยากดูคิดว่าหลอกลวงนะครับ กดออกไปเลย กดออกไปจากณที่นี้เลยครับ คนอื่นเขากำลังจะเข้าโรงเรียนอย่าให้คนอื่นเขาเสียอารมณ์ครับ มาครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญที่ผมบอกพี่ๆว่าใครมีเหรียญแบบนี้ก่อนจะหยิบใช้ต้องดูต้องสังเกตให้ดี ต้องดูต้องสังเกตให้ดีครับ เหรียญบาทอันละสามร้อยเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้ครับ ขายได้อันละสามร้อยดูให้ดีดูให้ดีมันต่างกันตรงไหนมามาเรามาเข้าห้องเรียนดีกว่า นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าครับ เหรียญแบบนี้มีอยู่เกือบทุกเหรียญมีอยู่เกือบทุกเหรียญครับ นี่ครับดูครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ก่อนจะหยิบใช้หยิบแบบนี้ครับ หยิบแบบนี้นะ แล้วหมุนนะหยิบแบบนี้แล้วหมุนครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ พระเศียรเนี่ยเอียงขวางมาแบบนี้ พระเศียรเอียงขวางมาแบบนี้กราบนมัสการท่านรัตนะล่มสันเทียครับมาครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีพี่น้ำฝนครับ ขอบพระคุณครับ ใครพี่สุเนศบอกว่าอินทิราบอกว่าใครไม่เชื่อกดออกไปเลยใช่ ใครไม่เชื่อกดออกไปเลยครับ หยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับ หยิบเหรียญสิบของท่านขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ท่านเห็นอะไรไหมครับ เหรียญแบบนี้เป็นพระเศียรขวาง ถ้าใครมีเหรียญหนึ่งบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท แล้วเป็นแบบนี้คือแบบพระเศียรขวาง บอกเพื่อนๆเลยเหรียญหนึ่งบาทสภาพใหม่ๆ อันละสามร้อย ก่อนจะใช้ ก่อนจะใช้ครับ หยิบขึ้นมาดูเหรียญหนึ่งบาทใหม่ๆ ขายได้อันละสามร้อยขายได้อันละสามร้อยครับมาครับมาครับ ใครอยากรู้ ใครอยากรู้ดูนะ ดูและสังเกตครับ หยิบขึ้นมาแบบนี้ หยิบขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ แล้วเป็นแบบพระเศียรขวางแบบนี้ ผมรับซื้อครับ ผมรับซื้อครับหนึ่งบาทแลกสามร้อยบาทครับมา พี่ๆจ๋าพี่ๆ FC ท่านใดครับ ที่รู้แล้วครับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ขายได้ ต้องเป็นแบบพระเศียรขวาง รบกวนพิมพ์คำว่าขวางและกดไลค์รัวๆให้ผมเลยครับ รบกวนพิมพ์คำว่าขวางและกดไลค์รัวๆให้ผมเลยครับ มาครับ ขอบพระคุณครับ มาจ้ารายการต่อไป รายการต่อไปดูอะไรกันดี มา มีมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นประจำครับ มา <coughs> เวลาเราเรียนนะ เราอ่านหนังสือตั้งหลายรอบนะครับ กว่าจะเป็นนะ บอกก่อนเลยนะครับ วิชาพวกนี้ไม่ได้เป็นกันง่าย ๆ ไม่ได้เป็นกันง่าย ๆ แต่ก็ไม่ยาก แต่ก็ไม่ยากครับ พี่จ๋าใครรู้แล้วครับ พิมพ์คำว่าขวางแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ พี่เลิศรักพิมพ์คำว่าขวางมาแล้วขอบพระคุณครับ อันดับต่อไปครับ อันดับต่อไปครับ นี่คือเหรียญเงิน นี่คือเหรียญทองคำครับ นี่คือเหรียญทองคำครับ เป็นเหรียญทองคำที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่า ใครมีเหรียญทองคำแบบนี้ ใครที่มีเหรียญทองคำนะครับ อย่านำเหรียญทองคำของท่านไปขายร้านทองโดยเด็ดขาด ฟังให้ดีครับ อย่านำเหรียญทองคำของท่านไปขายร้านทองโดยเด็ดขาด เพราะท่านจะได้แค่ ราคาทองครับเหรียญทองคำพระทองคำพระเลี่ยมทองครับบอกเพื่อนๆเลยยินดีรับซื้อยินดีรับซื้อให้ราคาเพื่อนๆยุติธรรมแน่นอนผมบอกให้ซื้อหมื่นขายหมื่นสองซื้อเจ็ดพันขายแปดพันห้าขายแปดพันแค่นี้พอใจแล้วครับซื้อห้าขายเจ็ดซื้อสิบเอ็ดขายสิบสามครับกำไรแค่นี้ก็พออยู่ได้แล้วใครมีเหรียญทองคำนะครับพระเครื่องพระทองคำมีแล้วจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคามาจากอันดับต่อไปครับมีพระเครื่องให้เพื่อนๆดูครับ มีพระเครื่องไหมเพื่อนๆดูครับนี่นี่นี่ นี่เพื่อนๆดูซ้ายมือคือพระพุทธชินราชครับปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าเป็นพระที่สร้างขึ้นโคตรเยอะเลยนะเป็นพระที่สร้างขึ้นโคตรเยอะขวามือเป็นเหรียญมหาลาภหลวงพ่อเอียครับใครมีพระเครื่องนะผมรับเช่านี่อันนี้เป็นเต่าหลวงพ่อหลิวเต่าหลวงพ่อหลิวรุ่นสุขใจครับใครมีเต่าใครมีพระเครื่องพวกนี้นำมาแบ่งให้ผมนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาครับพระเครื่องของท่านบางองค์นี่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 อย่างเงี้ยจิ๋วแต่แจ๋วอย่างนี้จิ๋วแต่แจ๋วครับใครมีพระเครื่องนะครับนี่เม็ดแตงแบบนี้เม็ดหนึ่งหลายๆพันถึงเม็ดหนึ่งหลายๆหมื่นเม็ดหนึ่งหลายหลายพันถึงเม็ดละหลายหมื่นครับใครมีพระเครื่องนะครับนี่เหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้หรือว่านี่นี่นี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกครับนี่เป็นเหรียญเงินหน้าทองคำนี่หลวงพ่อรวยครับแบบนี้ใครมีผมรับเช่าใครมีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่รับเช่าพระเครื่องรับเช่าทุกอย่างเลยรับเช่าพระเครื่องครับนี่พระใหม่พระเก่าเรารับหมดพระเก่าพระใหม่นะครับบอกเพื่อนๆเลยนะครับเรารับหมดครับนี่รุ่นร้อยปีเอ้ร้อยหนึ่งปีครับเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนี่วัด วัดใหม่บางขุนพรหมนะครับใครมีพวกนี้นะพระเครื่องนะครับยินดีรับเช่านี่อันนี้เป็นพระคำหมากคำข้าวครับอันนี้เป็นพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงใครมีพระเครื่องพวกนี้ใครที่มีพระเครื่องพวกนี้ลอง add ไลน์ ไอ ดี ครับลอง add ไลน์ ไอ ดี หรือนี่นี่นี่อันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์สิงห์อันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์สิงห์ขายยากแต่บอกเพื่อนๆเลยผมรับเช่าใครมีพวกนี้นะพระเครื่องนะครับพระบูชาไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตามแผนที่คือตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับมาจากมาจากมีอะไรให้ดูเน่เน่เน่นี่คือนี่คือเหรียญรัชกาลที่ห้าครับนี่ด้านหลังเป็นครุฑแบบนี้ใครเคยเห็นเหรียญนี้บ้างใครเคยเห็นเหรียญนี้บ้างครับเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญรัชมังคลาภิเษกครับเหรียญครุฑรัชกาลที่ห้ารัชมังคลาภิเษกด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญสำคัญครับเพราะแจกสำหรับข้าราชการขุนนางฝ่ายในฟังให้ดีครับแจกสำหรับข้าราชการขุนนางฝ่ายในเหรียญแบบนี้มีการทำปลอมเยอะมากๆสวยๆพูดถึงสภาพสวยผิวเดิมเลยเหรียญหนึ่งเป็นแสนสภาพสวยเดิมๆเลยเหรียญหนึ่งเป็นแสนแต่ถ้าสภาพผ่านการใช้แบบนี้เหรียญหนึ่งก็อยู่หลายๆหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแล้วแต่เหรียญแล้วแต่สภาพครับฟังให้ดีครับแล้วแต่เหรียญแล้วแต่สภาพนี่คือเหรียญรัชกาลที่ห้าใครที่เคยเห็นเหรียญพวกนี้บอกเลยนะครับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญสำคัญที่มีความหายากนี่วิธีการดูครับวิธีการดูเดี๋ยวผมบอกให้นี่วิธีการดูนะครับโค้ดตรงนี้นะนี่นี่นี่เพื่อนๆดูนะครับโค้ดคำว่าอาปาเต้นะฮะนี่เอปาเต้นะครับนี่ฮะต้องชัดต้องชัดนี่ นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับโค้ดตรงนี้นะฮะโค้ดที่ตอกเอปาเต้ตรงนี้นะครับจะต้องชัดนะ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับจะมีโค้ดเอปาเต้ตอกอยู่ที่ชายเสื้อตอกอยู่ที่ชายเสื้อตรงนี้ครับนี่โค้ดตรงนี้เพื่อนๆจำผมไว้ใครที่ดูเหรียญพวกนี้โค้ดคำว่าเอปาเต้ตรงนี้ต้องชัดๆและขอบนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทุกเหรียญขอบเป็นเอกลักษณ์ของทุกเหรียญจะต้องเป็นตะไบและต้องเป็นตามุ้งเพื่อนๆดูนะครับขอบจะต้องเป็นตะไบแบบนี้นะครับและต้องเป็นตะไบแบบตามุ้งคือขวางไปขวางมาใครที่มีเหรียญพวกนี้สังเกตดูครับขอบตะไบพวกนี้สำคัญเห็นไหมฮะ ขอบตะไบการเก็บการลอยธรรมชาติพวกนี้สำคัญมากๆใครที่มีเหรียญพวกนี้มีแล้วอยากจะขายนะครับผมบอกเลยนะบางเหรียญหลักหมื่นบางเหรียญหลักแสนบางเหรียญหลักล้านนะครับสำหรับเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่พบเจอได้ยากและเป็นเหรียญนำโชคของผมนะผมบอกเลยนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญนำโชคนะเพราะถ้าเกิดเดือนไหนนะครับผมซื้อเหรียญเหรียญนี้ได้เดือนนั้นผมจะประสบความสำเร็จมากเพราะพญาครุฑครับเพราะพญาครุฑ ช่วยจะบอกว่าไงอะทำให้จิตใจสบายดีกว่าใครมีเหรียญรัชกาลที่ห้าพวกนี้นะครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชานะ add ไลน์ ไอ ดี จ้ะ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับ capture ครับ capture ครับนี่คือด้านหน้าครับหาดูได้ยากนะหาดูได้ยากครับ หนึ่งหมื่น เหรียญเจอของแท้ไม่เกินสิบเหรียญครับเจอของแท้ไม่เกินสิบเหรียญครับ capture ครับใคร capture แล้วกดหนึ่งมาครับนี่คือด้านหน้าครับ capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับมาครับนี่คือด้านหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันครับมา มาจากเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านี่เห็นไหมจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชครับนี่พอพลิกกลับมาเป็นแบบนี้รัชมังคลาภิเษกสี่สิบพรรษาครับนี่แบบนี้เอามาขายผมได้ capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ สวัสดีพี่วิมลครับสวัสดีพี่เอกครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาครับขอบพระคุณครับกดพี่เลิศรักกดหนึ่งมาแล้วคือเป็นสัญญาณว่าเดินทางได้เลยจ้ามาครับมาครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับบ้านใดครับมีของเก่าแบงค์เก่าเหรียญเก่านะมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้นะ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคานี่นี่อันนี้เป็นพระพุทธชินราชครับอินโดจีนมีทั้งแบบต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดองค์หนึ่งหลักหมื่นนะองค์หนึ่งหลักหมื่นนะครับใครมีของพวกนี้ก็ add ไลน์มาได้มาจ้าโรงเรียนเข้าแล้วจ้าโรงเรียนเข้าแล้วจ้านี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้เอามาขายผมใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้เอามาขายผมสี่เหรียญนี้ รับซื้อครับใครมีเหรียญสิบบาทสี่เหรียญนี้รับซื้อ สี่หมื่น บาทเหรียญสิบบาทรับซื้อ สี่หมื่น บาทครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับไปเดินทางกันเลยจ้ะนี่คือเหรียญสิบบาทที่ระลึกครับนี่นี่ให้ดูอันแรกก่อนนี่คือเหรียญสิบบาทสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยครับนี่ให้เพื่อนๆพี่ๆดูเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเหรียญนี้เป็นแบบธรรมดาแต่ถ้าเกิดทุกท่านมีเหรียญแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดทุกท่านมีเหรียญแบบนี้พี่ก็บอกว่าได้เห็นคลิปคุณแบงค์ไลฟ์สดแล้วไปลื้อมาไปรู้มาเจอเหรียญสิบแบบนี้ครับเจอเหรียญสิบบาทแบบนี้ที่เป็นแบบขัดเงาอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆทุกทีครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้แล้วเป็นแบบขัดเงาสภาพสวยเนี่ยอันละหมื่นห้าแบบนี้นะครับสวัสดีพี่สถาพรครับสภาพสวยแบบนี้ผมรับซื้ออันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่คือเหรียญสิบบาทสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยครับใครมีเหรียญสิบบาทแล้วเป็นแบบขัดเงาแบบนี้อย่าเปิดอย่าแกะอย่าหยิบออกมาแบบนี้โดยเด็ดขาดเพราะท่านจะทำให้ราคาเสียครับดูนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทเหรียญแรกครับอันดับต่อไปครับ แป๊บหนึ่งนะครับขอปิดก่อนนะครับผมกลัวเหรียญพังอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับที่ระลึกผู้นำชนบทผู้นำชนบทให้วัฒนาครับคือเหรียญรอเก้าแบบนี้ครับคือเหรียญรอเก้าแบบนี้นี่มีมาเป็นขัดเงาแบบนี้เลยมีมาเป็นเหรียญขัดเงาแบบนี้เลยครับใครมีเหรียญสิบบาทวาระนี้แล้วเป็นเหรียญขัดเงาครับแล้วเป็นเหรียญขัดเงาวาระนี้ครับผมรับซื้อหนึ่งเหรียญ ห้าพัน บาทครับหนึ่งเหรียญ ห้าพัน บาทสิบบาทนี่เพื่อนๆพี่ๆดูสิบบาทแลก ห้าพัน สิบบาทแลก ห้าพัน บาทครับใครมีเหรียญสิบบาทพวกนี้ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้อันดับต่อไปครับเราจะไปเร็วนิดนึงนะอันดับต่อไปครับคือเหรียญสิบบาทเหมือนกันครับเหรียญสิบบาทที่ระลึกครับลูกเสือโลก เพื่อนๆพี่ๆดูลูกเสือโลกคือครบรอบที่ระลึกเจ็ดสิบห้าปีลูกเสือโลกดูตรงนี้ครับเจ็ดสิบห้าปีลูกเสือโลกใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้นะบอกเลยนะครับบอกเลยนะท่านอาจจะมีโชคนะสิบบาทแบบนี้ผมรับซื้ออันละหมื่นครับสิบบาทแบบนี้รับซื้ออันละหมื่นครับใครมีเหรียญสิบบาทแล้วเป็นเหรียญสิบขัดเงาแบบนี้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาแบบนี้สิบบาทแลกหนึ่งหมื่นครับอันอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายของเหรียญสิบบาทที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนี่คือเหรียญสิบบาทครับครบรอบหนึ่งร้อยปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับครบรอบหนึ่งร้อยปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้นี่ตอนออกออกร้อยเดียว ราคาจองอันละร้อยราคาจองอันละร้อยครับแต่วันนี้ขายได้อันหนึ่งห้าพันสวัสดีพี่วีรพงศ์ครับแต่วันนี้ครับเหรียญสิบบาทแบบนี้ขายได้อันละห้าพันเหรียญสิบบาทสี่เหรียญรับซื้อจ่ายเงินสดถึง สี่หมื่น บาทครับอ่ะเดี๋ยวขอวางให้ชัดๆเหรียญสิบบาทแบบนี้ครับสี่เหรียญนี่เพื่อนๆพี่ๆดูสิบบาทแบบนี้สี่เหรียญครับผมรับซื้อและจ่ายสดมาถึงในราคาสี่เหรียญ สี่หมื่น บาทสี่เหรียญ สี่หมื่น บาทนี่ตลับเก่าๆแบบนี้ทิ้งมันไว้แบบนี้ครับตลับเก่าๆแบบนี้ขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่มิตรจากใจเลยครับตลับเก่าๆแบบนี้อย่าแกะอย่าเปิดอย่าเช็ดอย่าถูห้ามรู้ห้ามอยากรู้ห้ามสงสัยใครมีเหรียญพวกนี้ผมรับซื้อครับนี่อันนี้คือเจ้าฟ้านักวิจัยดูให้ดีนะสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยครับอันนี้เป็นหนึ่งร้อยปีโรงเรียนในร้อยครับอันนี้เป็นเจ็ดสิบห้าปีลูกเสือโลกครับอันนี้เป็นผู้นำชนบทครับนี่ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ add ไลน์เข้ามานึกดูให้ดีนึกดูให้ดีมีเก็บไว้ตรงไหนมียัดไว้ตรงไหนบ้างแล้วเพื่อนๆอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนครับฟังให้ดีครับเพื่อนๆอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนเหรียญสิบบาทสี่เหรียญหน้าเหรียญสี่สิบบาทอ่ะเพื่อนๆดูนะหน้าเหรียญตรงนี้นะครับเขียนนะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบบาทแต่สามารถขายได้แต่สามารถขายได้ถึง สี่หมื่น บาทครับใครมีแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อด้วยเงินสดไม่จำกัดจำนวนครับไม่จำกัดจำนวนยอดจะห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านนะครับเรามีเงินสดจ่ายท่านแน่นอนเราจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนครับ มาครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture จ้ะ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับมาครับขอบพระคุณครับ เป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญสิบบาทพวกที่ระลึกพวกนี้ห้ามพลาดเพราะท่านอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนครับห้ามพลาดเหรียญสิบบาทบางเหรียญขายได้อันละหมื่นบางเหรียญขายได้อันละ สามพัน บางเหรียญขายได้อันละ ห้าพัน ซึ่งมูลค่ามันเยอะกว่าหน้าเหรียญมากๆเป็นร้อยเท่าเป็นหมื่นเท่าครับใครมีเหรียญพวกนี้มีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยแปดสิบท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ